ดีครับ พัชชีกิโลตกอม วันนี้เราจะมารีวิวเกม My Egg Tycoon อยู่นะครับ นี่ครับ มันจะหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ แต่เปิดมาไม่ใช่อย่างนี้นะ เออผมเล่นไปแล้ว ถ้ากดเร็วๆครับ ไก่มันจะทำงานเร็วขึ้น แล้วมันก็จะขายไข่เร็วขึ้น แล้วถ้าเรากดตรงเนี้ยครับ รถมันจะขนส่งเร็วขึ้น แล้วถ้าเรากดตรงเนี้ย level up ตรงนี้ครับ เราก็จะได้บวก egg บวก1 egg นะครับ บวก speed 105% บวก 105% แล้วก็สล็อต5/6 บวกไก่อีกหนึ่งตัว โอเคครับ แล้วก็เล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แล้วถ้ามันมีอัปเกรดอย่างนี้ก็คือ Egg Spot Fit ก็คือจะส่งขนส่งเร็วขึ้นครับ แต่ส่วนใหญ่เรามันตรงนี้ก่อน แล้วก็จะมีฟาร์มหลายหลายไร่เลย แต่ยังไม่ผ่านอันแรกเลย โอเคครับ เรามา level อัปเกรดอันนี้กันดีกว่า โอเค แล้วก็ได้ไข่มาอีกแล้ว ตัวที่เท่าไหร่เนี่ย7เต็ม7แล้วครับ เราก็น่าจะต้องซื้อฟาร์มใหม่แล้วแหละแต่แป๊บนึงนะมันต้อง อ๋อ ต้องสะสม 628 ทองก่อน ตอนนี้เหลือ 609แล้วครับ ถึงจะอัปเกรดเป็นเลเวล2ได้ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ เดี๋ยวป้าใครขายทอง ไม่ใช่เถอะ โอเค อัปเกรด อ้าว โอเค ได้ตัวใหม่มาแล้วครับ อีก300อีก299อีก299อีก280 บาท จะอัปเกรดเป็นเลเวล2ตรงนี้ได้ ไปเรื่อยๆ โอเค ตรงนี้ก็อัปเกรดรถให้มันเร็วขึ้น แต่ว่า เดี๋ยวยังไม่อัปเกรด เดี๋ยวอัปเกรดไก่น่าจะคุ้มกว่า โอเคครับ ได้ตัวที่9มาแล้ว ทำงานเร็วขึ้น ทำงานเร็วขึ้น โอเคครับ ตอนนี้ 3,000 บาทเราสามารถซื้ออีกไร่หนึ่งได้แล้ว อีกฟาร์มอันหนึ่งได้แล้วครับ แต่เดี๋ยวผมขอเอาฟาร์มตรงนี้ให้ครบ 3,000 บาทก่อน โอเค ขอสัก 11 ตัว 11 ตัว อีก 500 บาท 500 บาท ขอสัก 11 ตัวแล้วค่อยไปเก็บเงิน อันนี้คืออะไรครับ บูส โอเคครับ กดไปเลยครับ นี่นะ อันนี้คือคูณสอง โอเคครับ มันจะเร็วขึ้นคูณสอง ขอสัก 11 ตัว โอเคครับ แล้วกดเร็วๆ เลย มา เก็บตรงนี้ไป แล้วกดไข่ กดเราไป โอเค เริ่มเร็วขึ้นแล้วครับ นี่เกมเริ่มเร็วขึ้นแล้วครับ เพราะเราได้บูสต์มาด้วย โอเค มี 700 ครับ มี 800 แล้วครับ นี่นะครับ เปิดกล่องอยู่ตรงนี้เลย นี่ โอเค เก็บกันเดี๋ยว เร็วครับ เฮ้ย โอเค โทษที โอเคครับ ตอนนี้เหลือแค่ 200 เพราะเมื่อกี้ไปกด level up มา แต่ว่าตรงนี้เร็วมายังไม่ level up บายบายครับ